สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องสุ่ม เล่นกล่องสุ่มมาอีกแล้ว เอ่อ เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อสักช่วงสงกรานต์ พอดีมันมีเพจที่เขาเอ่อโละของโละของเล่นใส่กล่องสุ่มมาขาย แล้วมันเด้งขึ้นมาที่หน้าเฟซเราทันที แล้วไอ้กล่องที่เขาเด้งขึ้นมาน่ะ คือคือกล่องสุ่มอย่างนี้ เขารวบรวมของที่เขาขายไม่ได้ครับ แล้วก็ใส่กล่อง เราก็เหมือนว่าให้ดูเฉยไม่ได้ชี้แจงเหมือนเหมือนเปิดกล่องให้ดูนิดนึงว่าในกล่องอ่ะมันมีอะไรอยู่บ้าง อาจจะหยิบให้ดูสักชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ให้คนมาประมูลกัน ตอนนี้ไอ้กล่องที่เอาเนี่ย ที่เด้งเด้งอ่าเฟซขึ้นมาแล้วในภาพเนี่ย พอเขาเปิดกล่องนี้มาพอดีเราเราเห็นไอ้ตัวนี้ในกล่องอ่ะมันมีมันมีอ่าตุ๊กตาอิกกี้เรื่องโจโจ้ครับ เป็นงานเพนสันเวิร์ก เราเห็นมันอยู่ในกล่องเราก็เลยใส่ราคาไป บอกแล้วเราใส่ราคาไป สี่ร้อย แล้วก็ไม่มีใครสู้ราคา ซึ่งไอ้อิกกี้เพนสันเวิร์กเนี่ยโจโจ้งานเพนสันเวิร์กอ่ะมันไม่มีตัวไหนราคาต่ำกว่าห้าร้อยอยู่แล้ว ปกติอะนะครับ แล้วก็มันจะมีในกล่องมันจะมีอะไรอีกเต็มไปหมดเลยอ่ะยัดเข้ามาเราเห็นมีกล่องซาก้าจะเป็นโมเดลผู้หญิงน่ารักอะไรอย่างนี้มั้งก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะมาแกะกันดูเพราะว่าวันนี้ของมาถึงแล้วแต่นานนะ เป็นอาทิตย์กว่าอยู่นะเพราะตั้งแต่สงกรานต์ตอนที่เราดูอ่ะมันมันกล่องเล็กๆแล้วก็แพ็คมาแต่ปรากฏว่าพอส่งมาเขามากลายเป็นอย่างนี้ กลายเป็นกล่องที่ต้องต่อซ้อนกล่องอ่ะมันใหญ่มาก ก็เลยไม่รู้ว่าเขาแค่นั้นหรือเขาใส่เพิ่มเข้ามาเพราะว่าร้านเขาโละเพจเขาโละของพอดีเอ่อเดี๋ยวมาลองแกะดูกันไม่รู้ว่าได้อะไรมาบ้างสี่ร้อยบาทจะได้อะไรจริงๆสี่ร้อยบาทนี้ได้อาอิกกี้เพนสันเวิร์กมาตัวเดียวก็ก็คุ้มแหละจริงๆประมูลก็เพราะไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวแหละ เห็นแวบก็ใส่เลขเข้าไปเลยแล้วก็ไม่มีคนสู้จริงเพราะว่าแต่ว่าคนเก็บก็แล้วแต่สไตล์นะเขาดันประมูลตอนหลังเที่ยงคืนอ่ะคนดูก็ก็น้อยครับดูแล้วก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบคนเกินก็ไม่ถึงสามสิบโหแต่กล่องแพ็คไม่ใหญ่เนี่ยทีแรกตอนแพ็คเราก็กะว่าเป็นกล่องธรรมดาแล้วก็คงจะปิดแล้วก็ส่งมาแต่พอก็ส่งมากลายเป็นว่ากล่องต้องต้องต่อเพิ่มแสดงว่ามันต้องมีอะไรสูงกว่านั้น แต่เพจนี้เขาแพ็คของดีนะ เคยซื้องานของเขามาอยู่ นานๆทีแล้วแต่จังหวะเจอเขาดันเป็นคนไลฟ์กลางคืนนั้นเราก็ อยู่ดึกก็เลยเห็น อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเจ้านี่ กล่องนี้จะมีอะไรมาให้ โอ้แพ็คมาอย่างดี ซีน สี่ร้อยบาท ผสมโอ้ชิ้นนี้ อันนี้มันเป็นชิ้นพิเศษที่ ที่อ่า เราสั่งมาตอนหลัง และร้านก็แพ็คใส่มาให้ด้วยมีหน้ากล่องมาถึงใหญ่ ไอชิ้นนี้จะไม่เกี่ยวกับประมูลนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลัง อันนี้ของพิเศษ นี่ของจริงคือเท่านี้ นี่ คิดดูว่าสุ่มนะ สุ่มแล้วผ่านไปจนเขามาขายของอะ่ะแล้วเราเจอแฟ้ม แล้วสั่งซื้อแฟ้มมันนั้นมาแฟ้มอุลตร้าแมนอีกทีหนึ่ง แล้วของเพิ่งจะได้มา อ่ะ นี่แหละไซส์ประมาณเนี้ยของไม่ควรเยอะขนาดนั้นกล่องใหญ่ในนักหนา อันนี้คือที่ประมูลมา สี่ร้อยบาทเดี๋ยวมาดูข้างในมีอะไรบ้าง ใช้กรรไกรแงะคัตเตอร์วางไหนก็ไม่รู้ นั่งอยู่แค่ตรงนี้แหละทำคนเดียว สายพันกล่องทำห้องรกๆ ทีแรกว่าจะไลฟ์นะครับแต่ว่าก็ถ่ายเป็นไอ้นี่ไว้ดีกว่า เป็นเทปไว้ดีกว่าเผื่อตรงไหนมันยืดได้ตัดออกแล้วจริงๆไม่เคยตัดนะ แต่ทีนี้เผื่อจะลองดูเพราะว่า อันนี้มันเป็นมือถือใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจับเสียงได้ดังหรือเบาขนาดไหน โอเคเนี่ยเนี่ยตอนที่ประมูลนะครับเขาก็จะเปิดอย่างเงี้ยให้เราดู แค่เนี้ย แต่ว่านี่เขาเขาเขาไม่ได้แพ็คเขาไม่ได้ห่ออย่างนี้นะเป็นของที่อยู่ข้างในอันนี้เขาแพ็คมาให้เรียบร้อย เอาล่ะ เอามาดูกันไอ้ตรงนี้ตรงแรก สาเหตุที่ประมูลแล้วใส่ราคา เพราะชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดู เขาให้ดูแค่เว็บเราก็ไม่รู้ว่างานดีแค่ไหนมือหนึ่งมือสองแต่ผมคิดว่ามือหนึ่ง โอเคไม่ต้องสืบ งานจริงครับของแท้ อิกกี้ คมครบ งานเพนสันเวิร์ก อิกกี้ ตัวนี้ปกติก็ ห้าร้อยบาทแน่นอน แล้วก็ไม่ได้ว่าจะหากันได้ด้วยนะแต่ว่า วันวันเนี้ยก่อนที่จะเปิดกล่องนะครับลอง search ดูในเน็ตละ มีคนขายอยู่ตัวหนึ่งแต่ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะเขาลงราคาไว้ผมไม่ได้เข้าไปดูละเอียดดูเฉยๆว่า เพราะเขาบอกว่าตัวตัวอิกกี้นี่หายาก แต่ที่ดูเขาขายเป็นคู่กับ กับ stand มานะ The Fool ชุดนี้ออกมาสามสิบกว่าตัวจะเป็นจะเป็นตัวคู่กับสแกนเท่ากับมีประมาณสิบหกแบบหรือสิบแปดแบบเนี่ยไม่มั่นใจ เป็นตัวละครหนึ่งแล้วก็เป็น stand หนึ่งแต่นี่มาแค่อิกกี้ตัวเดียว โอเคกล่องนี้สี่ร้อยบาทอิกกี้ตัวเดียว คุ้มแล้วครับ จบแล้วตัวนี้ก็คือ ถ้าไม่เก็บก็คือขายสี่ร้อยบาทแล้วทุนที่เหลือคือ เป็นกำไรของเราแล้วเอาได้อะไรมาเล่นแต่ก็จะเป็นอิเล็กขานะเพราะว่ามันเป็นของที่เขาลื้อ ขายไม่ได้แล้วเขาก็ลื้อแบบลื้อร้านเอาตังกลับ ตัวแรกที่ใส่เข้ามา อันนี้ไม่มีประโยชน์กับเราเลย โอ้ยแต่คมมากเลยอะ หนึ่งในขบวนการเซนไตแต่ว่าผมไม่ได้สนเรื่องเซนไตเลย เซนไตกับมาร์คไรเดอร์นี่บอกเลยว่าไม่ แทบไม่ดูเลย ยิ่งพอโตแบบว่าสักสิบกว่าๆนะสักมปลายมต้นก็ไม่ดูแล้วนะ เป็นคนไม่ได้อินกับขบวนการแปลงร่างชอบดูการ์ตูนตลก ชอบดูการ์ตูนนะแต่ว่าชอบดูการ์ตูนตลกโอเคมาตัวแรกอันนี้เป็นตัวยางนิ่มนะ แล้วก็คมเลยนะ งานยังไม่แบบอะไรนะสียังไม่ลอกเลยอะ โอ้ยมีไอ้นี่เรียบร้อยเลยครับของแท้แน่นอน โฟกัสมา โอ้เรียบบังตัวนี้ฟังหน้าจอ โอเคไม่โฟกัสไม่เป็นไร นี่หนึ่งตัวชิ้นแรก เอ่อตัวนี้เป็นเอ่อ ไอ้ตัวนี้เฟียวนะน่าจะเป็นงานไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ งานไอ้ไข่ไข่สุ่มอะ แต่ไม่รู้จักจริงๆจากการ์ตูนเรื่องอะไร โอเค แต่ว่าเป็นตัวแถมวางให้สวย ใครเก็บเรื่องพวกนี้ก็กระซิบมาได้ครับแต่สวยนะ สวยเลยสวยเลยสวยจริง งานละเอียดแต่ว่างานไข่ของญี่ปุ่นมันจะ ตัวมันจะสวยๆอย่างนี้แหละ โอ้ยนี่จากเรื่องนั่นมั้งเรื่อง ดาบมรณะไม่มั่นใจ ผมชอบเจ้านี้ตรงที่ว่างานเขาเป็นเหมือนงานมือหนึ่งอะครับงานมันจะยังแบบยังคมอยู่ยังไม่มีแผลอะ ไม่มั่นใจนะว่าเรื่องอะไร ตัวต่อไป <laughs> นี่ก็ไม่รู้จักจริง โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ งานคมผ่านครบ ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงานพวกตู้คีบฮะไม่ตู้คีบก็ตู้ไข่ อันนี้ไม่รู้แต่ผมเดาว่าเป็นตัวโกงไรเดอร์แต่ก็ไม่รู้นะ แต่แนวนี้น่าจะเป็นตัวโกงของพวกอย่างนี้แหละ พวกแบบแต่งไม่มีเหตุผลอะไหลมีสว่านอะไรเงี้ยมักจะมาจากพวกไรเดอร์พวกเทนไตอะ ใส่อะไรมาแปลกๆในตัวละครของมัน เดี๋ยวเขาว่าบูลลี่ตัวเทนไต ตัวนี้น่าจะครบขาแขนประกอบ สายกันดั้ม เนี่ยงานไม่มีแผลผมชอบเจ้าเนี้ย ไม่รู้ว่ามือหนึ่งมือสองแต่งานเหมือน งานเขาไม่มีแผลสีเขาอยู่ไม่มีรอยถลอก ได้มาก็เหมือนของแถมเพราะว่าตั้งใจเอาโจโจ้เอาอิกกี้จากโจโจ้มา ตัวต่อไป มาจากเรื่องอะไรไม่รู้นะแต่พอเห็นหน้าตาวันนี้ผมนึกถึงไอ้พวกตระกูลโรโบคอนก่อนเลยอะ หน้าตาประหลาดประหลาด แขนเหมือนไอ้นี่นะเหมือนอะไรนะ สายต่อเครื่องซักผ้า จริงๆมันมีรายละเอียดพวกปีพวกอะไรอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่แว่น มองยากตาไม่ดีละ กันดั้มกองกองแต่สีดีสีทาตรง โอ้ขาก็มีรายละเอียดนะฝ่าเท้าก็มีรายละเอียด แต่ว่าแจ่มนะ เออมีปืน ปืนน่าจะขยับได้ ข้างหลัง แต่ไม่ได้เป็นแฟนกันดั้มเดี๋ยวอันนี้อาจจะเอาไปฝาก พี่ๆน้องๆสายกันดั้ม ตัวไหนที่ไม่เก็บบางทีแล้วก็มีขายมีแจกก็มีใครเห็นเขาชอบตัวไหนกันนั้นนะ น่าจะเป็นสายของน่าจะเป็นรวมๆไว้พวก สายกันดั้มสายหุ่นนะ ตัวเล็กแต่ตัวเล็กละเอียดนี้เขาก็จะขายกันได้นะครับห้าสิบบาท ห้าสิบบาทแปดสิบบาทต่อให้เป็นตัวเล็กอย่างเงี้ยแต่ถ้า งานมันละเอียดอะและสีมันตรงงานมันดี เรื่องไหนแล้ว โชว์ไปหลายตัวละ อันนี้งานซอง งานซองวันนี้ผมเก็บดูแปลงอย่างเดียวนะ แต่นี่จากเรื่องอะไรก็ไม่รู้ อย่างว่ามันเป็นงานโละเขาก็ทิ้งทิ้งมาเรื่อยเปื่อย ของกองใส่มาให้ งานพวงกุญแจที่ไม่มี ไม่มีสายพวง อย่างนี้นะ มียืนโชว์ด้วย โฟกัสมันได้ไหม อ๋อไม่ได้ โทรศัพท์เครื่องนี้ถือว่ามันจะโฟกัสตาอัตโนมัติมั้ง น่าจะอย่างนั้นนะครับ บันได ไอ้ตัวนี้เคยเห็นนะแต่ก็ไม่รู้จัก แต่คมทุกตัวนะ ฐานคมทุกตัวนะที่จะโชว์มาเนี่ย มีตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่รู้มันมาแค่นี้จริงหรือเปล่ามันไม่มีพวงกุญแจขึ้นข้างไป สายกันดั้มอีกแล้ว ครบในซีน โอ้ ชุดนี้มาเยอะนะทีมกันดั้ม เดี๋ยวลองทำตู้ดีนะจริงๆมันมีพวกพวกยางสมัยก่อนเลยนะที่เก็บเอาไว้ เก็บไว้คือแบบแบบ สามสิบปีนะไม่ยี่สิบปีนะ มันเกินยี่สิบอะหลังสามสิบปีอะมีอยู่มีอยู่ที่ห้องนู้นแต่ยังไม่ได้รื้อออกมา ห้องนู้นของเล่นในตัวเล็กๆเงี้ยแบบเยอะมากเยอะ เยอะมหาศาลเลย ถึงก็ต้องหยุดดูเพราะว่านึกอยู่ว่าตัวนี้มันจากเรื่องอะไรวะ งานสวยมากเลยอะไอ้พวกเนี้ย มันเป็นลักษณะของงานเขาเรียกอะไรอะ งานไข่อะ งานไข่หมุนอะ สองพันสิบสองเรื่องอะไรวะเดี๋ยวต้องไปรื้อดู เข็มขัดไม่ร้อยด้วยเข็มขัดปลดฮาดี เบื่อไอ้นี่ยังอันนี้มัน ไม่รู้จริงมันชื่ออะไร คาบุโตะวะ หรือไม่ใช่ไม่ใช่หรอก เรื่องสุดท้ายอ่าเซนไตที่ดูที่ดูแบบเยอะๆเนี่ยก็คือ ริวคิเพื่อนเอาแผ่นมาทิ้งไว้ที่ห้องตอนนั้นไม่มีอะไรจะดู ตอนนั้นยังเป็นยุคของซีดีอยู่อ่ะ รถเหล็กคันนึงเหล็กแท้ๆเลยเหล็กหนักๆเลย ฐานจรวดเหมือนจะมีบันไดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าไม่มีบันไดละ ศูนย์หนึ่ง Hyper Building หนังการ์ตูนหรือรถเหล็กไม่รู้แต่มันเป็นรถของโทมิก้านะ รถเหล็กของโทมิก้า น่าจะมีไอ้นี่หายไปเดาว่าน่าจะมีพวก ไม่บันไดก็เคมนะก็ไม่รู้เหมือนกัน งานซองงานซอง เอ๊ะเมื่อกี้มีมีอีผู้หญิงตัวหนึ่งแล้วนะแต่คนละตัวกับตัวนี้อันนี้อยู่ใน แก้วกาแฟ เมื่อกี้ก็แก้วกาแฟ เรื่องเดียวกันเนาะ เรื่องนี้ปกติมันจะเก็บพวกอ่าเก้าเก้าเก้ารถด่วนลูแปง คนโบราณนะเก็บแต่เรื่องโบราณอันนี้มี อีกตัว อันนี้ยืนเท่นะเราให้ยืนไว้หน้าจอ งานกล่องมีอีกตัวหนึ่ง โคโค่เอ งานของซาก้า เป็นโมเดลผู้หญิงนะ figure โมเดลผู้หญิง จากเรื่องอะไรคิดว่าแกะไปก็คงไม่รู้หรอกแต่ก็แกะออกมาเถอะ คลิปนี้ก็กินเวลาหน่อยนะ แต่ ไม่รู้จะทำภาพเร่งเป็นหรือเปล่า ทำไม่เป็น อ่ะ โอเค โคโค่มั้งเดาว่าชื่อน่าจะชื่อนี้นะ Prince of Miracle งานซีนอยู่อ่ะ ไม่อยากแกะ อ๋อ ท้ายเปิดได้ ชนนิดนึง ชนนิดนึง โห โคตรละเอียด งานของซาก้าฮะ ดูใบหน้า ใบหน้านอน สวยเลย กล่องครบ แต่ชื่อไม่รู้จัก ไม่รู้จะขายใคร ไม่รู้จะตั้งทำไมด้วยนอนกล่องไป ดูตาสิ โอ้สวยเลย มีฐานครบ กล่องครบ กล่องคมด้วย แต่ไม่มีคู่มือนะ ไม่เคยรู้ว่ากล่องแบบนี้มันต้องมีไอ้กระดาษคู่มือหรือเปล่า เซกาพาซ่า เรื่องอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมต้องค่อยไปรื้อหาดู โอเค เดี๋ยวลองมานับชิ้นกันนะครับ อ่า ถ้าไม่นับอีกกี้นะ ของที่ได้มาก็จะมีนอนนี่ ตัวที่หนึ่ง อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็นี่ ยืนเท่อยู่นาน สิบแปด โอเค สิบแปด ชิ้น กับอิกกี้ตัวนี้ ราคา สี่ร้อย บาท ก็เอามาเปิดให้ดู จริงๆมันมีอีกชิ้นหนึ่งที่แบบว่ากล่องนั้นอยากได้ แต่ว่าของมันเขาใส่ลงไปเยอะมาก ประมูลจบพันกว่าบาท แต่ว่าของในนั้น คือมันมีชิ้นที่แบบว่า สามสี่ร้อย อยู่หลายชิ้นอยู่ แต่ว่า เราไม่อยากเล่นเยอะ เพราะว่าตังค์เราน้อย <laughs> แล้วก็ของพวกนี้มันมันขายได้เป็นบางชิ้นต้องเจอคนที่ คนที่สายตรงอ่ะถึงจะแบบว่าเอา หลายๆคนเมื่อกี้ที่โชว์มาผมก็แทบไม่รู้จักหลายชิ้นแต่ หลายๆคนที่ดูอาจจะรู้จักเป็นบางตัวบางตัวก็ไม่รู้จัก อย่างไอ้ตัวนี้บางคนก็อาจจะรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างแต่เดี๋ยวนี้คนรู้จักเยอะเพราะว่ารู้สึกว่า การ์ตูนตอนที่กลับมาเป็นอนิเมะนี่จะดังพอสมควรโจโจ้ เด็กรุ่นใหม่ไม่ ไม่ได้อ่านโจโจ้ที่เป็นหนังสือแต่ดูโจโจ้ที่เป็น การ์ตูนอนิเมะฉายในทีวีใน คลิปต่างๆโอเคขอบคุณครับยี่สิบกว่านาทีและอุตส่าห์เข้ามาดูกัน เปิดดูสนุกแก้เหงาช่วงโควิดก็รักษาตัวกันให้ดี นะอย่ารีบป่วยรอวัคซีนมาเยอะๆก่อน จะได้ป่วยแล้วมีที่จะนอน เอาใจช่วยกับประเทศไทยและรัฐบาลไทยซึ่งเราจะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะยาวขอบคุณครับที่เข้ามาดูคลิปนี้